สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องบ้านสวนพันจันทร์นะคะ วันนี้เราจะมีวิธีการเพาะเม็ดทุเรียนนะคะ มาฝากเพื่อนๆค่ะ ส่วนวิธีการทำจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ไปเลย
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาทำการ เพาะเมล็ดนะคะ โดยเริ่มจากนำเมล็ด ทุเรียนที่เราทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นำมาขูดเนื้อออกให้หมดนะคะ แล้วเราก็เตรียมภาชนะเป็น ถ้วยหรือขัน นะคะ เพื่อทำการ ล้าง ล้างแล้วก็ขูดเมล็ดออกแล้วก็ แช่ไว้นะคะ อันนี้เราก็จะขูดไปเรื่อยๆนะคะ จนเนื้อออกหมดนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็นำมาแช่นะคะ ในขันนะคะ จะบอกว่าน้ำที่เราใส่ในขันนะคะ ไม่ต้องใส่มากนะคะ ไม่ต้องให้ถึงครึ่งของเมล็ดทุเรียนนะคะ จากนั้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำใส่ภาชนะแช่ไว้เหมือนเดิมนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราทานได้เท่าไหร่นะคะ ได้เมล็ดมาเท่าไหร่เราก็ นำมาทำแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ แล้วสำหรับตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแช่ทิ้งไว้นะคะ ประมาณ สามถึงห้า วันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้หน่อของเมล็ดทุเรียนนะคะ หลังจากที่เราแช่น้ำทิ้งไว้นะคะ ก็จะเป็นหน่อโผล่ออกมานะคะ ซึ่งเราจะไปทำการใส่ถุงเพาะกันนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมดินไว้แล้วค่ะ เราก็ทำการใช้นิ้วนะคะ ขุดให้ดินเป็นหลุมไม่ต้องไม่ต้องลึกมากนะคะ เอาด้านที่เป็นหน่อนะคะ ทิ่มลงไปนะคะ แล้วก็เหลือไว้ด้านบนจะเป็นเมล็ดนะคะ ไม่ต้องกลบไปจนหมดนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเราก็ทำการรดน้ำนะคะ รดน้ำให้ชุ่มนะคะ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทุกเมล็ดนะคะ และนี่ก็เป็นการทำเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าเราซื้อทุเรียนมาทานเพิ่มนะคะ เราก็เลยเพาะเพิ่มไปอีกนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ
Okay.
หลังจากที่เราปักลงดินทิ้งไว้ได้ระยะหนึ่งนะคะ จะสังเกตได้ว่าจะมีลำต้นของทุเรียนนะคะโผล่ออกมา แล้วบางต้นนะคะก็ได้มีการสลัดเมล็ดออกนะคะ หลังจากที่สลัดเมล็ดออกนะคะ ต้นทุเรียนนะคะก็เริ่มที่จะทำการออกใบให้กับเรานะคะ หลังจากนี้นะคะเราก็ดูแลนะคะรดน้ำนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะคะ จนกว่าต้นทุเรียนนะคะจะแข็งแรงนะคะ เมื่อมีลำต้นที่แข็งแรงแล้วนะคะ เราก็เดี๋ยวเราจะมีวิธีการปลูกมาบอกกันอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็เลี้ยงไว้ในถุงเพาะชำนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเวลาที่เรานำไปลงดินนะคะ เดี๋ยวเราจะมีวิธีการปลูกมาให้เพื่อนๆชมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็เป็นอันจบนะคะ การเพาะเมล็ดทุเรียนนะคะ ตอนนี้เราได้เป็นต้นที่มีใบสมบูรณ์นะคะ รอระยะเวลานะคะ ให้ต้นแข็งแรงเราก็จะไปทำการปลูกกันนะคะ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับวิธีการเพาะเม็ดทุเรียนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆสามารถลองไปทำดูได้นะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ วันนี้ก็ต้องหมดเวลาลงแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปต่อไปทางบ้านสวนพันจันทร์จะมีอะไรมานำเสนอนั้นนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนกด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ